สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจหรือมีความชอบเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์นะคะ สามารถเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าถามตอบได้ที่ไลฟ์สดรายการคนบ้าดวง ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ที่แอปแดงช่องโหราพญายักษ์ช่องนี้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูไม่ทันนะคะ สามารถจะเข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ที่ปุ่มไลฟ์สดตรงนี้เลยนะคะ จะมีนะคะหน้าปกเป็นหัวข้อต่างๆเลยนะคะ สนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนกันยานะครับสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนนี้ครับดาวศุกร์จะโคจรเข้าเป็นเกษตรด้านการเงินและความรักจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่ในเดือนนี้ดาวมฤตยูและดาวพฤหัสจะมีเกณฑ์โคจรถอยหลังตามลำดับครับแล้วก็ตัวดาวเสาร์เองที่โคจรถอยหลังตอนนี้ได้วรโคตมะนวางนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับท่านใดมีปัญหาชีวิตทั้งเรื่องเงินงานความรักสุขภาพตอนนี้นะครับอาจารย์จัดรายการคนบ้าดวงใน channel โหราพญายักษ์ครับตั้งแต่วันที่จันทร์ถึงวันพฤหัสเพราะฉะนั้นตั้งแต่จันทร์พฤหัสนะครับเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปเข้ามาใน channel โหราพญายักษ์ได้โทรติดได้ดูดวงฟรีแน่นอนครับแล้วก็นะครับตอนนี้ช่องทางการติดต่อของอาจารย์เปลี่ยนจากไลน์ธรรมดาเป็น Line แอดแล้วนะครับ @payayak ครับมีแอดนำหน้าแล้วตามด้วย PAYAYAK ครับเป็นช่องทางทั้งการดูดวงกับอาจารย์ยักษ์หรือสมัครเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์หรือเรียนสดรวมไปถึงการซื้อสินค้าในรายการด้วยตอนนี้ รายการโหราพญายักษ์นั้นมีสินค้าประจำรายการแล้วนะครับรับประกันว่าหอมสดชื่นไม่ผิดหวังแน่นอนลองแอดไลน์แล้วก็ไปซื้อดูครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้าน ภาพรวมจิตใจกันนะครับดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคารย้ายราศีในช่วงนี้จะมีการติดต่อพูดคุยเดินทางระยะใกล้และเดินทางระยะไกลทั้งหมดจะมีกันเกิดขึ้นอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปพบปะถ้าไม่ไปเองไม่สำเร็จจะต้องใช้ตัวเองในการเจรจาพูดคุยต่างๆนะครับเพราะนั้นดูตามนี้แล้วในเดือนนี้น่าจะมีเกณฑ์เดินทางทั้งระยะใกล้และระยะไกลค่อนข้างเยอะครับ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นเรื่องการหาเงินหาทองในช่วงเดือนนี้จะติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างเยอะครับและดาวพุธเองนะครับโดนดาวเสาร์เล็งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เจรจาพูดคุยอะไรในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10แนะนำให้มีของฝากติดไม้ติดมือหรือมีส่วนต่างตอบแทนบ้างหลังจากวันที่10เป็นต้นไปการพูดคุยเจรจาจะเริ่มดีขึ้นส่วนการรับลูกน้องอาจารย์แนะนำให้รับไม่เกินวันที่19กันยายนครับเลยไปกว่านั้นวันที่17ดาวอาทิตย์ดาวพุธย้ายราศีแต่อาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนหลังจากนั้นดาวต่างๆจะเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริ ทำให้คำพูดของเราไม่ดีลูกน้องรับช่วงนี้จะสร้างปัญหาครับแต่ก็ดูไม่หนักหนาสาหัสครับเพราะหลังจากนั้นอีก2วันวันที่21ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตรทำให้นะครับท่านนั้นจะโชคดีกับเรื่องการเงินและความรักและดาวศุกร์เองจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่16ตุลาคมเลยด้วยกันครับส่วนด้านสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นหลักครับแล้วก็ตัวท่านอาจจะมีต้องระวังในช่วงปลายเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของคนลัคนาราศีเมษเดี๋ยวเรามาเจาะเป็นเรื่องๆกันครับอ่ะไปที่ด้านรายได้ด้านการเงินก่อนครับดาวพฤหัสเป็นดาวศุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศตอนนี้ดาวพฤหัสนั้นเสวยเทสาตรีฤกษ์และเสวยตรียางเสาเพราะนั้นถ้ามีเหตุจะต้องเดินทางไกลมีเหตุจะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศแนะนำนะครับแนะนำว่าเอาแต่ของที่จำเป็นไปของสวยงามของราคาแพงของที่ไม่ได้ใช้อย่าเอาไปหรือถ้าจะเอาไปให้วางกองไว้รวมกันจะได้ไม่ลืมนะครับเพราะนั้นท่านจะมีเกณฑ์ทรัพย์สินโดนขโมยสูญหายเสียหายหรือนะครับโดนนะครับทำให้แตกหักได้โดยเฉพาะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปไหนไปเที่ยวเอาสิ่งที่จำเป็นไปอะไรไม่จำเป็นไม่ต้องเอาไปหรืออะไรที่รักมากๆหรือราคาแพงมากๆก็ไม่ต้องเอาไปในช่วงดังกล่าวนะครับดาวศุกร์เองในช่วงแรกนะครับวันที่1จนถึงวันที่4เวลา 2 ทุ่มดาวศุกร์นั้นติดพิษนาคเพราะนั้นถ้าจะซื้อของมีราคาในช่วงวันที่1จนถึงวันที่4อาจารย์ว่ามันจะเป็นสนิมไฟฟ้าช็อตหรือทำตกน้ำได้ง่ายหลังจากวันที่4ไปจนถึงวันที่12กันยายนนั้นไม่ดีครับดาวศุกร์เข้าตรียางเสาในช่วงดังกล่าวก็จะทำให้ซื้อของมาอาจจะมีตำหนิได้ของไม่ตรงปกได้ของปลอมได้ของเลียนแบบหรือได้ของเคยใช้มาแล้วเพราะนั้นหลังจากวันที่12เป็นต้นไปค่อยซื้อของมีราคาได้ครับและหลังจากนั้น นะครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้เสริมการดาวอาทิตย์เป็นดาวรายได้เสริมหรือบริวารลูกน้องดาวอาทิตย์นั้นจะอยู่เป็นเกษตรตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่17เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มนะครับอะไรใหม่ๆนะครับสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่1แต่ไม่เกินวันที่3เวลา 18.00 น.ครับช่วงนั้นดาวอาทิตย์จะได้วรโคตมะนวางแต่ถ้าจะรับลูกน้องก็อาจารย์บอกเลยครับวันที่ดีที่สุดจะเป็นวันที่1จนถึงวันที่17ครับหลังจากนั้นยังรับได้อีก2วันครับคือวันที่18กับวันที่19ครับพอเลยจากวันที่19แล้วไม่แนะนำให้รับเข้ามาครับแม้ว่าจะไม่มีอะไรโดนดาวเสาร์เล็งแต่นะครับดาวต่างๆก็ยังโดนดาวราหูเล็งตามลำดับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ดาวอะไรๆก็จะมาอยู่ในภพอริทำให้ท่านอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขและตัวดาวพุธพอโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริมันทำให้คำพูดคำจาไม่ค่อยดีครับหลังจากนั้นวันที่21หลังจากดาวพุธย้าย2วันดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตรทีนี้ก็ถือว่านะครับอย่างไรเสียท่านก็จะมีลาภผลเงินทองแบบนะครับเข้ามารวมไปถึงความรักด้วยใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนรักในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ตัวดาวศุกร์นั้นจะดีไปจนถึงวันที่ 29 กันยายนเลยเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงที่จะซื้อของแล้วจะใช้ได้ทนใช้ได้นานก็จะเป็นในช่วงวันที่ 21 กันยาถึง 29 กันยาเป็นช่วงที่ดีที่สุดหลังจากวันที่ 29 กันยาเวลา 1 ทุ่มไปนะครับดาวศุกร์จะเข้าตรียางเสาอีกรอบหนึ่งก็ไม่แนะนำให้ซื้อของมีราคาหรือรับใครเข้ามานะครับไม่งั้นจะโดนรักที่โดนเอาเปรียบซื้อของก็จะได้ของไม่ถูกใจครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ดูแล้วนะครับทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมอาจารย์ว่าไม่น่ามีปัญหาแม้ว่าจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริเพียงแต่ว่ามันจะมีอุปสรรคมีเรื่องหงุดหงิดเข้ามาค่อนข้างเยอะถ้าท่านใจล่มๆอดทนสักหน่อยอาจารย์ว่าสามารถผ่านไปได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้ระวังทรัพย์สินสูญหายเสียหายพังหรือว่าโดนขโมยนิดนึงครับ ทีนี้เรามาดูด้านสุขภาพกันในเดือนนี้ยังไม่มีดาวอะไรโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะครับซึ่งดาวเกตจะเริ่มย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะต้องรอจนถึงวันที่ 9 ตุลาคมเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับซื้อชีวิตไปปล่อยหน่อยจะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยไก่ปล่อยวัวซื้อไปปล่อยสักนิดนึงหรือจะไป ทำบุญบริจาคเกล็ดเลือดหรือจะไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับทำสักนิดนึงก่อนที่ดาวเกตจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะครับทีนี้ตัวดาวอังคารเองดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพสหัชชะเพราะนั้นท่านต้องระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางระยะใกล้ถ้าจะเจ็บป่วยไม่สบายอาจารย์ว่าจะเกิดจากโรคติดต่อเช่นตาแดง ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นนะครับไปไหนมาไหนไปเดินป่าหรือไปอะไรต้องฉีดวัคซีนกินยาต่อต้านหรืออาจจะหนักถึงมาลาเรียได้เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องโรคติดต่อเป็นพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นเพย์บอยนะครับชอบเปลี่ยนคู่นอนใหม่ๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับและดาวศุกร์เองโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์คือทะเลาะกับแฟนหรือแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือทรัพย์สินโดนขโมยโดนยืมไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้นด้วยหลังจากนั้นวันที่17ดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพอริระวังบุตรหลานเจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงไม่สบายลูกน้องลาออกหรือขโมยเงินนะครับหลังจากนั้นดาวต่างๆก็จะเริ่มเข้าไปอยู่ในภพอริก็คือวันที่19กันยาเมื่อดาวพุธนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องระบบหายใจนะครับด้านทรัพย์สินเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่21กันยาเป็นต้นไปและอาทิตย์กับพุธก็จะอยู่อย่างนี้จนถึงวันที่6ตุลาและ17ตุลาตามลำดับเท่ากับเดือนนี้อุบัติเหตุใหญ่หรืออะไรต่างๆไม่น่ามีแต่ให้ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคติดต่อนะครับตัวดาวอังคารจะเสวยฤกษ์ไม่ดีหลังจากวันที่25กันยายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุร้ายแรงถ้าจะเดินทางไปไหนแนะนำให้ไปก่อนวันที่25กันยาฟังอย่างนี้แล้วแสดงว่าตุลานั้นไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นมีเหตุอะไรเดินทางติดต่อให้จบก่อนในช่วงเดือนตุลาคมครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เรามาดูเรื่องงานและเรื่องเงินกันนะครับด้านรายได้เรื่องเงินนะครับดาวศุกร์นั้นถ้าไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของนะ ดาวศุกร์ในช่วงวันที่1จนถึงวันที่4ดีครับเสวยโจโลฤกษ์เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อรองเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินช่วงวันที่1จนถึงวันที่4ทำได้ครับหลังจากนั้นวันที่19นะครับดาวศุกร์เสวยภูมิปาโลฤกษ์ก็สามารถอะไรครับต่อรองเจรจาได้นะครับไม่ใช่วันที่19วันที่12ครับขออภัยวันที่ 12 ตั้งแต่วันที่ 12 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปดาวศุกร์นั้นเสวยภูมิปาโลเลิกเท่ากับว่าวันที่ 4 จนถึงวันที่ 12 ไม่ควรต่อรองเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินหลังจากนั้นก็สามารถต่อรองเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินได้ลักษณะงานจะเป็นงานพูดคุยเป็นงานที่ต้องติดต่อต่างประเทศติดต่อทางไกลที่ต้องเจอกับเพศตรงข้ามนั้นจะทำได้ดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อาจจะมีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือกล้องถ่ายรูปอุปกรณ์สำนักงานอะไรต่างๆเข้ามาด้วยเพราะนั้นก็พยายามหัดตัวอุปกรณ์ให้เป็นให้มากๆแล้วกันครับไม่รู้อย่าดำเนินการเพราะมีสิทธิ์ท่านจะทำอุปกรณ์สำนักงานหรืออุปกรณ์ที่ไม่เคยใช้พังได้นะครับลักษณะงานด้วยความที่ดาวการงานนั้นเล็งกับดาวอาทิตย์เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นงานที่ต้องทำกับคนเยอะๆคนอ่อนวัยกว่ามีงานเอกสารงานที่ทำเป็นระยะสั้นหรืองานที่ต้องทำเป็นจ็อบรวมไปถึงเป็นงานแก้ปัญหาเป็นงานที่ปรึกษาจะมีเข้ามาหมดเลยถ้าอยากได้งานที่มั่นคงรายได้ดีก็เลยวันที่ นะครับ21 กันยาไปแล้วดาวศุกร์จะได้ตำแหน่งเกษตรดาวศุกร์นั้นเป็นดาวการงานขอโทษเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวคนรักเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตรการันตีเรื่องรายได้แน่นอนแล้วก็ไม่นะครับคุยงานหลังจากวันที่ 29 เวลา 1 ทุ่มเพราะตัวดาวศุกร์เองจะเข้าตรียางเสาเท่ากับช่วงไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการคุยเรื่องเงินเดือนจะเป็นในวันที่ 4 กันยาจนถึง 12 กันยาและหลังจากวันที่ 29 กันยามีด้วยกันทั้งหมด 2 ช่วงที่ไม่ควรจะต่อรองแต่ถ้ามามิกซ์กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวดาวอังคารจะไม่ดีในช่วงที่ 25 กันยาเพราะนั้นอาจจะเหลือแค่นะครับเลย 25 กันยาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ไปรอในช่วงเดือนนะครับตุลาคมก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องงานการรับลูกน้องช่วงที่ดีที่สุดก็คือวันที่ 1 และไม่เกินวันที่ 17 ช่วงที่พอรับได้ก็คือ 17 18 19 ช่วงที่ไม่ควรรับเลยก็คือหลังจากวันที่ 19 เป็นต้นไปครับดูแล้วเรื่องงานนะครับอาจารย์ว่าไม่น่ามีปัญหาดาวที่ถอยหลังอาจจะได้ทำงานแบบทำงานไปก่อนค่อยบรรจุทีหลังหรือเป็นงานลูกจ้างชั่วคราวหรือเป็นงานเป็นจ็อบเป็นงานระยะสั้นอะไรลักษณะนั้นแต่ถ้าไม่เลือกงานมากจนเกินไปอาจารย์มองว่าอย่างไรเสียก็ยังได้งานอยู่เพราะดาวการงานนั้นโคจรอยู่ในภพลาภะส่วนใครที่เป็นพนักงานเงินเดือน จะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะแต่อาจารย์ว่าสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ระวังเรื่องคำพูดไม่พูดกวนโอยไม่พูดตรงจนเกินไปพูดแต่น้อยพูดแต่เรื่องที่จำเป็นจะช่วยท่านได้ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับสุดท้ายเรามาดูเกี่ยวกับด้านความรักกันนะครับสำหรับนะครับใครที่อยากจะซื้อสินค้าประจำรายการนะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @พญายักษ์นะครับไปที่ Line มี Line ID มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วยพญายักษ์การันตีว่าหอมสดชื่นชื่นใจแน่นอนครับลองซื้อไปดูครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านความรักสำหรับคนโสด ดาวศุกร์นะครับในช่วงแรกโคจรอยู่ในภพอริและโดนดาวราหูเล็งเพราะฉะนั้นอาจารย์มาว่าคนที่เข้ามาจะเป็นรักที่ไม่เปิดเผยพูดจาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็เอาเปรียบเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่1จนถึงวันที่10ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับคนที่เข้ามาก็จะปากร้ายใจดีหาเงินเก่งแต่ด้วยความที่มันอยู่ในภพอริอาจารย์มองว่าในคนที่เข้ามามากมายมันก็จะมีคนที่เข้ามาแล้วไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่าเพิ่งรับเข้ามาจะดีกว่าหลังจากนั้น วันที่ 21 เป็นต้นไปตัวดาวศุกร์เองจะย้ายมาเป็นเกษตรช่วงนี้สนับสนุนครับคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับและเป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีรายได้หลายทางอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการนะครับข้อเสียของคนที่เข้ามาในช่วงนี้คือจะปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ใครที่เจอคนถูกใจในช่วงนี้ถ้าไม่ได้มีการป้องกันมีเกณฑ์มีท้องแบบไม่ตั้งใจนะครับเพราะฉะนั้นคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีที่ลัคนาราศีเมษจะต้องระวังการท้องแบบไม่ตั้งใจในช่วงนี้ด้วยและนะครับดูตามนี้จะเป็นคนที่มีรายได้หลายทางแต่ไม่แนะนำให้รับเข้ามาหลังจากวันที่ 25 กันยายนนะครับหลังจาก 25 กันยายนไปแล้วคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่นะครับอาจจะเป็นคนที่เอาเปรียบมี รายได้แบบผิดกฎหมายหรือดักเทาๆอะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็นะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้หลังจาก 21 ไปดาวศุกร์เป็นเกษตรนะครับครบทนครบยาวเพราะนั้นถ้าเลือกก็ควรจะเลือกก่อน 25 กันยายนครับส่วนสำหรับคนลัคนาราศีเมษที่มีแฟนแล้ว ในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 ยังมีเกณฑ์ทะเลาะเลิกลากันอยู่หลังจาก 21 ไปแล้วนะครับดาวศุกร์มาเป็นเกษตรการทะเลาะเบาะแว้งกันจะหมดไปเพราะว่าก่อนหน้านี้โดนดาวราหูเล็งนะครับหลังจากนี้ไปทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถามว่าแฟนท่านในเดือนนี้เป็นยังไงอาจารย์ว่าเงินงานไม่น่ามีปัญหาให้ ระวังเรื่องความรักแล้วก็ระวังสุขภาพหลังจากวันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไปครับเรื่องเลิกลากันอาจจะมีบ้างในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 ถ้าเลยจาก 21 ไปแล้วไม่ได้เลิกกันอาจารย์ว่าก็จะอยู่ยาวๆคบกันได้นะครับลักษณะนั้นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้อาจารย์ยักษ์ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ